<laughs> ถอดรองเท้าเลยเหรอ วันนี้เขาข้ามแล้วข้ามแล้วไปเลย
โอ้เก่งมากเลยนะ โอ้ยมาแล้ว
ไปข้ามตรงนู้นไปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ นี่หวังว่าเราจะใส่เสื้อตัวนี้ได้นะคะ
มันเก็ตหนอน
ครั้งนี้เนาะ
เหมือนที่สายฟ้าด้วยจ้า
<laughs> ถ้าใส่ไม่ได้นี่จบเลย
ตรงกลางของรถโผล่เลย
จบเลยเราเราจะฟ้อนรำด้วย สวัสดีสาวๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันเนี่ย
เป็นภาพทู
ใส่อันเนี้ย
แค่ไม่ไม่เป็นพื้นเนี่ยแต่
อ๋อ
ได้ปะ
เหมือนเวลาถ้าจะ
เออคือไปเจ๊คือไป
ล้มๆกว่านี้เนาะ
คือไป ฉันเพื่อความสวย
อุ้ยไอ้ที่ใส่อันสุดนั้นมากันเนี่ย
เอาที่แบบไทยแล้วก็
ใจนะ
เออมันตาเก็มของซื้ออะเอาอันตาเนี่ย
อันนี้ก็ตายก็ปัดก็ปัด
อันปัดไม่มีอ่ะ
ตานี่มีประหยัดที่ทุกหมุนนะตาหนอทุกหมุนตากับคอยสมัติเออเป็นตานี่ตา โอ้เข้าเลย
อืมอืม
ไม่ได้เลยนิดเดียวเองอะ
เอออะไรอยู่ได้อยู่
ได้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 อยู่คือไม่เพื่อความสวย
ส
กับวันนี้สมบูรณ์ละเลยแฮกนี่
พูดพูด
พุทธก็สวยกันแหละ
มันเป็นดีๆหรอ
ก็ที่เนี่ยอันนั้น
เอาที่เนี่ยมันปัดอะ
เอา
เนี่ยคนคนคน
ของเราไม่เหนียวก็ได้เนาะ
เออพี่สาว
ตัวใหญ่นี่ลำบากนะเนี่ยจะใส่เสื้อเนี่ย
อันเอามาซิปห่อเอามาเผื่อไว้ ข้าวเหนียวอ่ะ
ลำบากนะ
อ๋อเออเออ
ลำบากมากเลยอะ
ตั้นอะไรข้าวเหนียวที่ไรคนสวยก็อย่างนี้แหละ
ใส่เสื้อ
ใช่ใช่
เนาะ
มัดไหมอะ
อืม
เออมัดไหมเอาได้
มันใหม่อะวะมันใหม่อะ
อันนี้เหมือนชุดแต่งงานเลยเนาะ
อืม
ตรงนั้นแก
ใจว่า
อืม这个
ใจ
อืม
เอาใส่
มึง เออ
ว่าที่ไรหกกัมอะลู
แต่วันเจียงพอเลยติดตัวโล
อืม
เออน่ะ
ลูกที่เหมือนสามก็ควายเทออกมา
อันนี้กัตตาอันนี้ ฮะ อันนี้เนาะ ซื้อผักนะ ผักกาดแกง มาทิ้งนะคะไม่รู้ว่าเรามาดูนะคะว่าการขายผักหรือว่าของสิ่งของในตลาดนี้เนาะหรือแพงนะคะเราไปดูกันเนาะ โอ้จะมีเงินให้กันไปเออเนาะ มากาดไม่มีเงิน
ลืมเอาเงินมา
มากาดไม่มีเงิน
เซฟคอมเซอร์นะคอมเซอร์ของ ของคนเมื่อก่อนนะถ้ามาตลาดเก่าๆเวลาซื้อของซื้อเสื้อผ้าหรือว่าซื้ออะไรอะ
จะรู้สึก
แบบ
เอาจะแบบดีใช่ไหม
อยู่ดีกินหวานอะไรแบบนี้ใช่
อ่าอยู่ดีกินหวานอะไรแบบนี้เหมือนมาขอพรที่กูเจ้านางเจ้าฟ้าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะกูเจ้าฟ้าเนาะ
ใช่ใช่ อุ้ยเตาก็มีนะ นี่ไปซ่า ผักอีดอก
นอกว่า
<laughs> เตาไฟที่
ซื้อผักกาดกันได้เงินหมดอ่ะไป
ไป
เอาเงินก่อน คือเขาปิดกาดหลวงเชียงตุงเลยนะคะเขาก็จะมาเปิดที่นี่เป็นหลักเลยเนาะก็คือเหมือนแบบว่าเอ่อถ้าเปิดกาดหลวงเชียงตุงอ่ะกลัวที่นี่จะไม่กลืนนะคะก็คือกลัวจะไม่คนไม่เยอะแบบนี้เนาะเขาก็เลยต้องปิดกาดหลวงเชียงตุงแล้วก็เพิ่มมาเปิดตรงนี้นะคะคือปีนี้จะคนเยอะมากเนาะปีที่แล้วอ่ะคือพี่ท้องอยู่ก็เลยมาไม่ได้นะคะ อยู่ที่ท่าเรือเนาะน้องหนุ่มได้มาไหมปีที่แล้ว
ไม่ได้มา
ไม่ได้มาเหมือนกันก็เลยไม่รู้เนาะโอเคไปนะคะ นี่นะคะก็กำลังเตรียมดอกไม้นะคะ <laughs> มาก็ไม่ทันเตรียมเลยเพราะว่าต้องไปเอาลำโพงเนาะ บรรยากาศในงานนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าขายของนะคะขายกระเป๋า ขายกระเป๋าด้วย <laughs> โอ้ <laughs> นี่ขายหลอกหลอกไม้นี่ต้องบูชาใช่ไหมคะต้องบูชาเนาะอ่าบูชา นะคะบูชานะคะ แล้วก็บูชานะคะหลอก ตอนตอนนี้มีลูกนาคเนาะ โอ้ โอ้ขอโทษขอโทษ
อันก็มีไว้ตังนะ
ลำโพงหน่อยเฮียงมาเลยยังไม่
เจ้าฟ้ากองไต เจ้าฟ้าผู้เป็นใหญ่กว่าผู้ใดในรัฐฉาน เจ้าฟ้าแห่งราชวงศ์เมงรายเชียงตุงลำดับที่ สี่สิบเอ็ด เจ้าฟ้ากองไต เป็นราชบุตรในเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแถลง ประสูติแต่เจ้านางฟอง นางฟ้าองค์ที่สองของพระบิดานั่นเอง
ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเตรียมทำพิธีนะคะ กรวดน้ำอะไรแบบนี้เนาะ อัลโหลสาวๆงามมากเลยแต่ละคนงามมากเลย <laughs>
ในงานนี้นะคะก็จะมีเจ้าเด็ดนะคะ แล้วก็ เชื้อสายเจ้าฟ้าเนาะก็จะมีมาร่วมงานด้วยนะคะ ทุกๆปีก็จะมีการ มาทำแบบ ทำบุญให้กับกู่เจ้าฟ้าอะไรต่างๆแบบนี้นะคะ
โนปิดังบริดังดัมบานามาอิการณียมัตกุสาเรนายันดังสันดังบาดังอภิสามจาสกุโจ สัจวะโจสัสมุตวนาติมาริสันโดสัก สัทธารัตติไกตันไกเมื่อร้อนบ่ได้อามยากินสีดังก็ดีก็สังอุสลานาบุญนีนาไปจะไปจอไปรอไป
กู่ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะบ่
ก็จะเป็นกู่เจ้าฟ้านะคะ เจ้าฟ้าหลายๆองค์นะคะ ก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนเจ้านางอาจจะแยกคนละส่วนกันนะคะ เจ้าฟ้าใจหลวงมังลาย เจ้าฟ้าองค์สุดท้ายองค์ที่ สี่สิบสาม ของเมืองเชียงตุง ส่วนกู่นี้นะคะก็จะเป็นกู่ของเจ้าฟ้ามหาขนานหรือเจ้าหลวงแสงนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นคุณปู่ของเจ้าฟ้าก้อนแก้วอินทแหลงนะคะ กัดเก่าก็กึนเต้กึนว่าค่ะ คนก็น้ำเต้น้ำว่ากำเดียวคาตี เอ่อ ตังนาของเจ้าฟ้ามหาขนานนี่นะเป็นแถวขึ้นกาดเหนือตี ประตูป่าแรงกำเดียวค่ะเนาะ เพราะว่าเราเดินไปมันถึงไหนค่ะเนาะ ของกินของใจของช้อยต่างๆนี่ก็ราคาก็บ่แพงก็คือค่ะ เอ่อ ราคาก็ไข่ตานอยู่ที่ในขายอยู่ในกัดจึงตรงกันนั่นน่ะเนาะ แล้วแต่แม่ค้าค่ะ เหมือนร้านก็เฮ็ดห่อโลงอินก็ตีแป้งอีกหนึ่งค่ะเนาะ เมื่อเร็วนี้ก็ถึงเวลาที่เฮาที่มาฟ้อนรำเนาะ ถวายแบบเจ้าฟ้าค่ะเนาะ ก็เราไปฝึกมาประมาณ สามถึงสี่ วันเนาะค่ะเนาะ ป้อมกาก็ติเสียได้เวลาที่เฮามาฝึกนั่นน่ะเนาะ ก็เลยมากา ถวายตีเจ้าฟ้านี่ค่ะ อย่าไปมาอยู่ตั้งนานนะ อัลโล อัลโล <laughs> ลุงก็ได้มาอยู่ตั้งนากองไงยาว เอ๊ะจื้อนี่ แคมนะยาว <laughs> แคมเตะแคมวางไว้ลุงสมัยอยู่ตั้งนากองเอ๊ะสมัยซื้อหันเฮานั่นน่ะ <laughs> อัลโล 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 อัลโล
หอมหนุ่มจะไปเปิดหมวก นะคะ <laughs> ไม่รู้อารมณ์พงมาทำไม
ถึงไหนเนี่ย
ฮะ
ที่ว่าถึงไหนเนี่ย
เนี่ยเขามาอ้อมนี่ก็ยอมเมื่อ
อ่าใส่ว่าหิวแรกกันนี่
<laughs> แม่ค้าในตลาดอ่ะเขามาขายตรงนี้หมด
เราติดก็มีพิงซองมา มีเสียงเพลงนะ
โอ้มีการขายหมึกย่างด้วยนะคะ หน้าวัดเจียงงามนะคะ อันนี้เขาขายหมึกย่างเนาะโอ้น่าจะอร่อยนะคะ แต่คิวเยอะมากนะคะ คงไม่รอคิวแล้วเนาะ
สมัยก่อนนี่จังยาวไปถึงฟ้าเจ้าหลวงเนาะตลาดนะ
โอ้ my god
<laughs> คิดว่าหอมหนุ่มผู้ <laughs> ให้เกิดด้านก็บอกมาเลย <laughs> อันนี้ยาวมาถึงนานาหัวโขงกันเร็วเอ้ยพระเจ้าหลวงหัวโขงนะคะยาวก็คือแบบตลาดเนี้ยกลืนมากเนาะกลืนก็คือหมายถึงคนเยอะนั่นเองนะคะ คนเยอะมากไป
อย่าลืมลำโพงนะ
ขาไปกับขากลับนะ
น้ำเด
ถอดรองเท้าเลยเหรอ วันนี้เขาข้ามแล้วข้ามแล้วไปเลย
โอ้เก่งมากเลยนะ โอ้ยมาแล้ว
ไปข้ามตรงนู้นไป ตรงนู้นน่ะ น้ำสิงขายด้วย อ๋อเอาเย็นๆมา เอาปีน้ำสิงเนี่ยเอาเข้ามาอะไรเนาะ ของเมืองไทยเหรอวะ เฮ้ย น้ำสิงจากประเทศไทย ขวดละเท่าไหร่
กับหนึ่งเจ็ดห้า
กันหนึ่งเจ็ดเฮงห้า โอ้ เจ็ดเฮงห้าก็คือเจ็ดสิบบาท
เอาสองคนหรอก
อืม หอมหนุ่มหอมหนุ่มทิ้งรองเท้าเลยละ <laughs> ตอนนี้โทรให้คนที่บ้านมารับนะคะเพราะว่าไม่ไหวเนาะเดินทางไปโหที่บ้านไม่ไกลนะคะทั้งลำโพงเนี่ยมันถนนเราก็แคบด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราจะเดินทางมันไม่มีฟุตบาทเหมือนที่ประเทศไทยเนาะเราจะเดินแบบตามถนนไม่ได้นะคะเดี๋ยวรถชนเราเอานะคะก็เลยแบบว่าเดินเดินกลับไม่โอเคนะคะเดี๋ยวก็ให้ให้แฟนมารับเนาะ
เจ๊บอกกันตรงเลยว่าเราเดินไม่ไหว
นั่งเฝ้าตรงนี้แหละ อะไรนะ
<laughs> บอกกันตรงเลยว่าเราเดินไม่ไหว
<laughs> เดินไม่ไหวเลยเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่าไหวไหวไหวแต่ว่าถนนเราแคบอะเนาะ
<laughs> แล้วก็แดดร้อนด้วยอ่ะ
มันไม่มีฟุตบาทไงแล้วก็เราเดินเนี่ยรถก็เยอะอะไรด้วย
ใช่ ทำไมที่ประเทศไทยเราเดินไหวเนาะ
ใช่
ก็ไม่มีด้วย
พอไม่มีรถ <laughs> เออประเทศไทยนี่เดินไกลก็เดินไหวเนาะ
ใช่ใช่
ไม่มันไม่มีรถแล้วก็มันมีฟุตบาทให้เราเดินไงเราก็เดินได้แต่ดูดูดิ
ใช่
ดูดิเดินไปไม่มีฟุตบาทแล้วก็เออชนตุดเลย เนาะ ลืมน้ำสิงแล้วเป็นไงสดชื่นไหม สดชื่น <laughs>
ไปใครวะ
สวยใช่ไหมสวยใช่ไหม
สวยใช่ไหมน้องหยก
อู้ อู้ น่านะสวยใช่ไหม
น้องหยกน้องหยกน้องหยกนาดาสวยใช่ไหม
น่าสวยใช่ไหม อู้ อู้
สวยจริงใช่ไหม
อู้อู้กับเดียวเอ๊ะ แม่แม่สวยไหม แม่แม่สวยไหมแม่สวยไหม สวยไหมคะ อู้เลยเหรอทำไมไม่ชมอ่ะอู
โอ้สวยอู้ใส่อู้ไง้ นั่นน่าสวยใช่ไหม
อู้ใส่หน้าหน้าเองเหรออู้ใส่แม่สิ
โอ้
เฮ้ย
ย
แม่แม่สวยไหมแม่แม่สวยอ่ะอู้สวยจ้ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปเดินกัดเก่าเนาะรู้สึกว่าย้อนไปย้อนยุคนะคะเราใส่ชุดอะไรแบบนี้แล้วก็ได้ไปเดินกัดเก่า ใน
ย้อนไปร้อยปี
กัดเก่าเชียงตุงเนาะคือเมื่อก่อนอะร้อยร้อยปีได้ไหม น่าจะได้เนาะ
เราเหรอ
ไม่ใช่กาดกาด
<laughs>
ไม่ใช่กาดไม่ใช่เรา กาดเก่านะคะคือเขาก็จะมีการทำพิธีอะไรต่างๆเนาะแล้วก็ เดินกัดเก่าเนี่ยคือ เหมือนเป็นตลาดเนาะคือรักษาประเพณีวัฒนธรรมไว้นะคะรักษาไว้เพื่อไม่ให้มันหายไปแบบนี้เนาะคือสมัยก่อนอ่ะมันเป็นตลาดกาดหลวงเลยนะแล้วก็เขาก็ย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งเพราะว่ามันแคบกันไปแล้วก็คือ ตลาดเนี่ยไม่พอแบบนี้เนาะมันก็เลยเขาก็เลยขยายตลาดอะไรแบบนี้นะคะ ปัจจุบันก็คืออยู่ที่กาดหลวงเชียงตุงแล้วนะคะตรงนี้ไม่มีจะปีละหนึ่งครั้งเองนะคะ
ถ้าถ้ากัดใหม่นี้ต้องเข้าทุกปีเอาเข้าทุกวัน
ใช่ถ้ากาดไหมนี่
เวียนสิบห้าคำพม่า
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ใช่ค่ะก็นี่นะคะถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนเนาะอยากจะมาเดินกัดเก่าหรือว่าอยากจะมาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวเชียงตุงนะคะ
ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง
ปีละหนึ่งครั้งก็มาเที่ยวชมกันได้เนาะก็มีพี่น้องชาวไทยก็มาเที่ยวอยู่เหมือนกันเนาะก็คุณครูคำอีนะคะก็ได้พาได้พาแบบ
ใช่ใช่ พามา
นักท่องเที่ยวไทยเนาะได้มาเดินชมกัดเก่านะคะรู้สึกว่ามันคือยังไงอ่ะมันเป็นเอกลักษณ์ในเชียงตุงเนาะที่มันไม่เหมือนใครอะไรแบบนี้เนาะมันมีตลาดแบบยังรักษาไว้อยู่อะไรแบบนี้ <laughs> ทำไมหัวเราะทำไมอ่ะ ฮะ
เคยซัวเออพักก่อนไหม
<laughs> โอเคนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะมาก็ต้องศึกษาดูว่าปีหน้าเนี่ยมันตรงกับวันอะไรเนาะเขาก็ต้องดูวันดีก่อนนะคะถ้าเกิดตรงวันไหนก็สอบถามคุณครูคำอีกก็ได้นะคะว่ามันตรงวันไหนวันไหนก็มาเที่ยวกันได้แบบนี้นะเหมือนวันนี้สนุกมากเลยเนาะ
ได้ค่ะ
คือปีที่แล้วไม่ไม่ได้มานะคะ คือปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ท่าเรือแล้วก็ท้องอยู่นะคะท้องน้องหยกอยู่ปีนี้น้องหยกคลอดแล้วก็เลยได้ไปเดินเที่ยวเหมือนแบบเป็นสาวอะไรแบบนี้เนาะ เอาลูกฝากพ่อพ่อไว้นะ <laughs> โอเคนะคะคลิปนี้นะคะพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาใต้คลิปสาวใหม่เชียงตุงได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่
ค่ะ
กินดิเจ
แผ่นดินไหวเนาะ
ไม่ใช่โต๊ะไว้
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะแล้วก็
บ๊ายบาย
ไปกินขนมที่เราซื้อในกัดเก่ามานะคะอันนี้คือ
อันนี้ไม่ใช่ขนม
ขิงส้ม
เออถุงส้ม
ที่เราซื้อในกัดหลวงเชียงตุงเออกัดหลวงกันนะตลาดกัดเก่านะ
เออใช่ใช่
แล้วก็มีของหวานเนาะเดี๋ยวให้ดูก่อน
อันนี้ข้าวซอย
อันนี้ข้าวสวยอ่ะข้าวสวยนี่เป็นของหวานเชียงตุงนะ นี่ข้าวสวยน้ำอ้อยสดนะโอเคแล้วก็มีอะไรเนาะ
อืม
โอเคไส้กรอกอีสาน
แต่ก็อีสาน
อ่านะคะ โอเคค่ะบ๊ายบาย
เออ
เอาอะไร